ต้องจ้าง เขามาช่วยถอน แต่อันนี้เรา ไม่ต้องถอนยากไม่ไอ้นี่เรา15 วันขึ้นนะคะ กำลังขึ้น ถาดจะเป็นหลุมเล็กๆอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้ว15 วันขึ้นนะคะ5 วัน 15 16 วันก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ ก็เพราะไว้ประมาณกำลังขึ้น ถาดจะเป็นหลุมเล็กๆอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วดึงดึงดึงตอนเช้าเราตื่นมาเราดึงดึงดึง แป๊บเดียว แล้วก็เอาไปโยน เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ กำลังขึ้น ถาดจะเป็นหลุมเล็กๆอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเพิ่งกำลังจะแทงขึ้นมา นี่ค่ะ นี่ค่ะขาวๆเพราะว่าตรงนี้ โดน ไปเสียเวลาถอนกล้านะคะถ้านาดำเราต้องถอนกล้า ต้อง อันนี้ เพาะข้าว จะทำนาโยนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้15 วันขึ้น ถ้า เยอะกว่านี้ถ้ายาวกว่านี้เวลาเราโยน ต้นกล้ามันจะล้ม2 ไร่ แต่ที่เมืองเลยนี่2 ไร่ก็ได้ผลผลิตดีนะคะดีกว่าหน้าหวานค่ะ ขอบคุณที่15 วันขึ้นนะคะ เขาจะมีรูหูนี่ค่ะ รากของเขาจะลงข้างล่าง ถ้าสูงมาก เพราะว่าปีที่แล้วรู้สึกว่าจะ เกือบ20 วัน15 วันขึ้น ถ้า เยอะกว่านี้ถ้ายาวกว่านี้เวลาเราโยน ต้นกล้ามันจะล้ม อันนี้ เพาะข้าว จะทำนาโยนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ กว่าหน้าหวานค่ะ ขอบคุณที่เจ้าดำเหยียบ ก็เลยแน่นก็เลยขึ้นยาก นี่ค่ะ อันนี้ เพาะข้าว จะทำนาโยนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ กำลังขึ้นนะคะ ทำนาโยนค่ะ นี่เพิ่งเพาะได้ กี่วัน 3-4 วันเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เพิ่งกำลังจะแทงขึ้นมา นี่ค่ะ นี่ค่ะขาวๆเพราะว่าตรงนี้ โดน นะคะ อันนี้เพิ่งเพาะได้ กี่วัน 3-4 วันเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ต้องจ้าง เขามาช่วยถอน แต่อันนี้เรา ไม่ต้องถอนยากไม่ไอ้นี่เรา นี่ค่ะ ก็จะ เพาะทิ้งไว้ ร้อยถาด นา2 ไร่ แต่ที่เมืองเลยนี่2 ไร่ก็ได้ผลผลิตดีนะคะดีกว่า15 วันขึ้น ถ้า เยอะกว่านี้ถ้ายาวกว่านี้เวลาเราโยน ต้นกล้ามันจะล้ม ถ้าสูงมาก เพราะว่าปีที่แล้วรู้สึกว่าจะ เกือบ20 วัน สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม นี่นะคะ ถ้าสูงมาก เพราะว่าปีที่แล้วรู้สึกว่าจะ เกือบ20 วัน นี่ค่ะ ก็จะ เพาะทิ้งไว้2 ไร่ แต่ที่เมืองเลยนี่2 ไร่ก็ได้ผลผลิตดีนะคะดีกว่าเพิ่งกำลังจะแทงขึ้นมา นี่ค่ะ นี่ค่ะขาวๆเพราะว่าตรงนี้ โดน5 วัน 15 16 วันก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ ก็เพาะไว้ประมาณเข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ 15 วันขึ้นนะคะ เจ้าดำเหยียบ ก็เลยแน่นก็เลยขึ้นยาก นี่ค่ะ มันยาวไปเวลาเราโยนแล้วมันจะล้มค่ะ เดี๋ยวปีนี้ก็ว่าจะเอาสัก10ถ้าสูงมาก เพราะว่าปีที่แล้วรู้สึกว่าจะ เกือบ20 วัน สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม นี่นะคะ กวาดหน้าหวานค่ะ ขอบคุณที่กำลังขึ้น ถาดจะเป็นหลุมเล็กๆอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเขาจะมีรูโหนี่ค่ะ รากของเขาจะลงข้างล่างดึงดึงดึงตอนเช้าเราตื่นมาเราดึงดึงดึง แป๊บเดียว แล้วก็เอาไปโยน อันนี้ เพาะข้าว จะทำนาโยนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ เราไม่ต้อง อันนี้ เพาะข้าว จะทำนาโยนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ ไปเสียเวลาถอนกล้านะคะถ้านาดำเราต้องถอนกล้า ต้อง กำลังขึ้นนะคะ ทำนาโยนค่ะ เขาจะมีรูโหนี่ค่ะ รากของเขาจะลงข้างล่าง15 วันขึ้น ถ้า เยอะกว่านี้ถ้ายาวกว่านี้เวลาเราโยน ต้นกล้ามันจะล้ม ร้อยถาด นานี้เพิ่งพอได้ กี่วัน 4 3-4 วันเนี่ยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ เพาะข้าว จะทำนาโยนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่งพอได้ กี่วัน 4 3-4 วันเนี่ยค่ะ นี่นะคะ2 ไร่ แต่ที่เมืองเลยนี่2 ไร่ก็ได้ผลผลิตดีนะคะ ดีกว่า อันนี้ เพาะข้าว จะทำนาโยนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ นะคะ อันนี้ ถ้าสูงมาก เพราะว่าปีที่แล้วรู้สึกว่าจะ เกือบ20 วันเข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ต้องจ้าง เขามาช่วยถอน แต่อันนี้เรา ไม่ต้องถอนยากไม่ไอ้นี่เรา นี่ค่ะ ก็จะ เพาะทิ้งไว้เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ดึงตอนเช้าเราตื่น